ตอนนี้อยู่ที่วัดธรรมมงคล กรุงเทพมหานครนะฮะ จะเป็นสถานที่บูชาวัตถุมงคลนะครับ อยู่ที่ศาลา 84 ปี พระเทพเจติยาจารย์ครับ ก็คือหลวงพ่อวิริยังค์ สิรินธโรนะครับ อยู่ตรงนี้นะ ผมจะมาบูชาพระครับที่นี่วัตถุมงคลนะ ตอนนี้ก็ออกเป็น แหวนด้วย ตู้แรกนี้เป็นพระหยกนะหยกนี่ก็คือว่าหยกที่สร้างหลวงพ่อหยกที่ วัดธรรมมงคลนี่เองนะครับ มีการสร้างเป็นพระบูชาด้วย หยกแท้นะครับ จากแหล่งแร่ที่แคนาดานะ ตามประวัติ ที่ค้นพบครับ นี่เป็นตู้วัตถุมงคลนะ ก็คือทันสมัยหลวงพ่อหมดนะ เพราะว่าหลวงพ่ออายุครบ100 ปีปีนี้นะ 2563 ครับ ตรงนี้ด้วย
น้องครับมีเหมือนใช่ไหม
มีพระหยกแบบองค์บูชาด้วยนะครับนี่
ใช่ครับ
ดูหน่อยได้ไหม
ดูต้องดูในตู้เลยครับ
ไหนอ่ะ
ในตู้เลยครับ
ตู้กระจกครับ
พิมพ์คุณพิมพ์นะครับในตู้นะครับ อันนี้เป็นพระหยกที่สร้างจากหลวงพ่อหยกอ๋อหมดเลยใช่ไหมฮะอ๋อ
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็คืออันนี้เป็นเศษจากพระหยกที่สร้าง
อ๋อครับ
ใช่แต่เป็นไม่มาจากสวน
เป็นเศษพระหยกที่มาสร้างเป็นพระบูชาขนาดเล็กด้วย
ใช่ครับคือหลังจากแกะของพระหยกมาแล้วแล้วก็
อ๋อ ครับ
มาแกะเป็นอย่างนี้อีก
ครับ นี่ครับก็จะมีให้บูชาเยอะอยู่นะครับ ของหลวงพ่อวิริยังนะทันหลวงพ่อทั้งหมดนะเพราะว่าหลวงพ่อตอนนี้อายุครบ100 ปีแล้วนะ เป็นวัตถุมงคลที่ขอแนะนำให้มาบูชานะครับ ที่ตึก 84 ปีหลวงพ่อวิริยังครับ คือแบบไม่แพงก็มีนะ100 บาทอย่างเงี้ยนะ
อืม
หลวงพ่ออธิษฐานจิตหมดนะครับ เนี่ยพระนินการเขาแนะนำมา
นี่อะไร
พระนินการ
พระนินการ
พันหนึ่ง
ตั้งมาเพื่อ
ให้กำลังใจ ในวิกฤต
ในปี 40 น่ะ ปี 40 ที่ฟองสบู่แตกจำได้ไหม ฟองสบู่แตกปี 2540
I cannot remember. I don't know.
จำไม่ได้แต่ตัวเซนติฟเนี่ยจำไม่ได้
อ๋อจำไม่ได้
I forgot everything.
สร้างเป็นหลวงพ่อสร้างให้กำลังใจ
นี่100เองนี่
ร้อยเดียว
ใช่ไหม
ครับ มีทั้งหัวแหวนหยกด้วยนะนี่หยกแล้วก็ โอ้หยกเยอะ
นี่ก็อยู่นี่
ครับหยกหมดเลยนี่ก็คือว่าจากเศษที่สร้างพระใหญ่นั่นแหละ
อืม
ครับ ตรงนี้เป็นแหวนนะครับ แหวนที่ลึกครบ100 ปีหลวงพ่อวิริยังนะ จะมีทั้งแบบอัลปาก้ามีเงิน มีทองเหลืองมีทองแดงนะฮะ มีบรอนซ์ ทองแดง นี่ทองเหลืองนะครับ200 บาทนะทองเหลือง ส่วนบรอนซ์นี่600นะครับ เงิน 2,000 อัลปาก้า500หลังจากที่ผมได้บูชาวัตถุมงคลแล้วนะครับผมก็มารอหลวงพ่อวิริยังตรงนี้นะเพราะว่าช่วงนี้เป็นวันพระพอดีนะ ท่านก็จะมาฉันเพลด้วยนะครับที่นี่ ท่านก็จะเข้ามาตรงนี้ครับ ผมก็เลยมานั่งรอเพื่อถวายปัจจัยนะ